ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะพามาแก้ปัญหานะครับโทรเฟซโทรไลน์นะครับแล้วไม่ได้ยินเสียงนะครับใครที่เป็นปัญหานี้อยู่นะครับลองดูคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับอาการโทรไลน์โทรเฟซแล้วไม่ได้ยินเสียงนะครับให้เพื่อนๆสังเกตให้ดี สังเกตให้ดีนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราจะ สังเกตและเข้าไปแก้ไขเป็นอันดับแรกคือ การตั้งค่าระบบนะครับว่าเราได้อนุญาตนะครับให้การเข้าถึงระบบนะครับในการบันทึกเสียงนั้นนะครับ มันอนุญาตอยู่หรือไม่นะครับทำอย่างไรนะครับให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปหาคำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับแอปหรือจัดการแอปตรงนี้นะครับเห็นไหมครับกดเข้าไปที่คำว่าจัดการแอปนะครับแล้วให้เพื่อนๆมองไปที่มุมบนขวานะครับมุมบนขวาจะมีจุด3จุดอยู่นะครับมุมบนขวาจะมีจุด3จุดอยู่เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆกดที่จุด3จุดนั้นนะครับมันจะขึ้น pop-up แบบนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อที่มีชื่อว่านะครับ จัดการการอนุญาตหรือตัวจัดการการอนุญาตนะครับกดเข้าไปที่ จัดการการอนุญาตนะครับ พอมาหน้านี้นะครับมันก็จะมีเมนูหลายเมนูขึ้นมาเลยนะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่คำว่าไมโครโฟนนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปหาคำว่า แอปที่เพื่อนๆหาอยู่นั่นแหละครับ หรือหาคำว่าไม่อนุญาตเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าไม่อนุญาตและก็อนุญาต ขณะใช้งานอยู่เท่านั้นนะครับหรืออนุญาตตลอดนะครับมันจะมี3หัวข้อนะครับหรือจะให้ง่ายๆเราเลื่อนไปหาแอปของเรานะครับมาที่ LINE นะครับเห็นไหมครับLINE เราโทรแล้วไม่ได้ยินนะครับคุยกันไม่ได้ยินเสียงนะครับกดเข้าไปที่คำว่า LINE เห็นไหมครับ ไมโครโฟนนะครับมัน ถูกติ๊กไว้ที่คำว่าไม่อนุญาตนะครับมันก็จะไม่สามารถรับเสียงหรือรับส่งสัญญาณเสียงได้ นะครับเราก็ต้องกดเป็นอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้น นะครับอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ อย่าพยายามตั้งถามทุกครั้งนะครับบางทีการถามทุกครั้งนั้นนะครับบางทีเราอาจจะรีบนะครับ ให้เพื่อนๆกด อนุญาตนะครับขณะมีการใช้งานแอปเท่านั้นไปเลยนะครับแล้วเราก็ back กลับไปนะครับ LINE อนุญาตแล้วใช่ไหมครับต่อมา Messenger นะครับเห็นไหมครับมันไม่อนุญาตนะครับการโทร Messenger ก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับให้เรากด คำว่าอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ Messenger แล้วก็ LINE ของเราก็จะกลับมา รับส่งสัญญาณเสียงได้แล้วนะครับเราก็จะสามารถโทรคุยกันได้ยินแล้วนะครับ แต่ถ้าของใครนะครับที่เข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วลองเปิดแล้วนะครับแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอีกนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนมองไป ดูว่าหูฟังค้างหรือไม่นะครับขึ้นรูปหูฟังหรือเปล่า นะครับในรุ่นเก่าๆก็จะขึ้นนะครับในรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับก็ลองสังเกตดูก่อนนะครับแต่ถ้าสังเกตแล้วไม่มีอะไรขึ้น นะครับ เราก็ คิดได้เลยว่ามือถือของเรานะครับตัวรับสัญญาณเสียงหรือไมโครโฟนนั้น นะครับเกิดปัญหานั่นเองนะครับอ้าวนายช่างแล้วทำไมโทรคุยกันทำไมโทรได้ โทรคุยกันจะใช้ไมค์ ตัวข้างล่างนะครับข้างล่างหมายถึง ไมค์ที่ อยู่ข้างล่างมือถือนะครับหรือไมค์เวลาเราแนบหูนะครับ เราแนบหูนะครับไมค์นั้นจะอยู่ตรงปากเรานะครับก็จะมีรูเล็กๆอยู่แถวตูดชาร์จนะครับแต่ไมค์รับเสียง ของแอปพลิเคชันขณะโทร ไมค์รับเสียงของแอปพลิเคชันขณะโทร คุยกันนะครับอาจจะเป็นแอป LINE แอป Face นะครับแล้วเราวิดีโอคอลหากันเราเปิดลำโพงมันจะใช้ไมค์อีกตัวหนึ่งคือไมค์ด้านบน ไมค์ด้านบนคือไมค์ที่อยู่ใกล้ๆกับกล้องหน้า นะครับลองสังเกตดูจะมีรูเล็กๆนะครับบางทีรูนั้นอาจจะโดนปิดกั้นด้วยเศษฝุ่นเศษอะไรหรืออาจจะใช้เคสที่มันไม่ใช่รุ่นของมันมันมาปิดกั้นรูนั้นนะครับมันก็จะไม่สามารถนะครับรับเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับลองตรวจสอบที่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้ารูรับเสียงตรงนั้นนะครับมันสะอาดเอี่ยมอ่องไม่มีอะไรแสดงว่าไมค์รับเสียงของเรามันมีปัญหานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการนะครับไปที่ร้านซ่อมให้เขาเปลี่ยนใหม่ให้นั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ